ติดกับเครื่องของเขานะที่เขาจดเลย แล้วเขาก็จะหย่อนไว้ในตู้จดหมาย มันจะเป็นของการไฟฟ้าเลยของการประปาเลยที่เขาหย่อน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นชื่อของโครงการอยู่อะครับอันนั้นอะเขาจะรวบแล้วก็ส่งให้รปภรปภจะมาส่งให้นิติต่อนะคือมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ
ยัง ใช่ค่ะยังไม่เคยได้มีเคยได้รับแค่ครั้งแรกตอนที่ก่อนเข้ามาอยู่แล้วเหมือนค่าน้ำมันมันค้างชำระอย่างเงี้ยค่ะเคยได้ไม่เคยได้รับอีกเลย
อาจจะต้องสอบถามทาง
เป้
ได้
แท็กของผู้รับเหมา
แล้วก็ contact ของทางผู้รับเหมา
ใช่ใช่
ของงานอลูมิเนียมใช่ครับ
ใช่
ครับ
ได้ค่ะคุณมากค่ะฮะ
คุณเบียร์พรุ่งนี้มีช่างเข้าไปครับคือบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้
ได้ค่ะได้ได้ได้ถ้าถ้าก่อนเข้ามาคุณเป้โทรมาหรือยังไงก็ได้ค่ะเผื่อลูกหลับอยู่
ครับ ได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอะอะไรนะแล้วเขาถือทำไม
เขาบอกว่าคนคุยโทรศัพท์อะจะรับหมด
เล่แล้วดูมันให้กูถือดิว่ามาให้ถืออะไร ไปแล้วถ่ายทำไม
รักรับหมดจริงวะ
พลุงพลังมากเลย
รู้สึกไงตอนตอนกำลังรับ
รู้สึกไงแค่งงว่าอ๋อให้ถือทำไมแล้วก็ก็ไม่ได้คิดอะไรเล่ถือจนล้นมือจนร่วงแล้วมันยังยัดมาใส่มืออีกอะ.